คำว่าเป็นเซียนเนี่ย มันต้องเก่งขนาดไหน
อ่ะอย่างเซียนพระอย่างเงี้ย
ว่าผมไม่ใช่เซียน
เซียนพระ
เอาเหรอ
ผมไม่ได้เซียนผมแค่ชอบ
อ๋
อ๋อ
เออ
อ
ไม่ได้ตบะแก่กล้ามองเห็นปุ๊บวับเว็บพิสูจน์ได้เลยว่าองค์นี้มาตั้งแต่ยุคสมัยไหนเล่าเรื่องเล่าราวแล้วก็อะไรอย่างนี้ได้
ก็ได้อยู่นะ
ผมไม่เก่งขนาดนั้นแต่ถ้าเซียนเรื่องอื่นอาจจะพอได้
มันต้องมีความช่ำชองในเรื่องนั้นๆถึงยกระดับเป็นเซียนถ้านั่นเป็นหนังจีนนี่ก็ต้องบำเพ็ญตบะแก่กล้า
ใช่พี่ ถูกต้องพี่
แก่กล้าวิทยายุทธ
ถูกต้อง
แต่นี่เขาบอกเป็นเซียนนะเซียนแต่ด้านไม่ดีคือโจรเซียนเซียนโจรฮะคือเขาออกคุกเป็นว่าเล่นละล่าสุดนี่นะภายใน1 ปีนะ ขึ้นบ้านเกือบ100 หลังอะ แล้วหลายคนก็สงสัยว่าทำไมจับแล้วขังแล้วออกมาแล้วก็ยังทำแบบนั้นอีกแล้ว1 ปี100 หลัง แล้วหมู่บ้านเขาบอกขาดไปแค่2 หลังไม่โดนขึ้น
หรอ
โอ้ นี่ครับวงจรปิดจับภาพได้หมดเลยอยู่ที่ศรีสะเกษนะอำเภออุทุมพรพิสัยฮะ
ดูทรงไม่น่าเซียนเลยอ่ะ
เนี่ยแกไป
ดูสิ
งัดก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กประตูหน้าต่าง นี่ เป็นหลักฐานสำคัญครับที่ตำรวจตามจับตัวได้อีกแล้วต้องบอกว่าอีกแล้วฮะ
เออเออ
ชื่อว่าเป้ปิติพงศ์อายุ23 ปีฮะ
อืม
ตอนแรกเจ้าตัวพยายามวิ่งหนีแต่ถูกชาวบ้านจะตะครุบตัวไปได้นี่ล็อกตัวละ ก็เลยคุมตัวมาสอบสวนเปิดปากรับสารภาพว่าโอ้โหประวัติของผมเนี่ยนะเรียกว่าเซียนเลยดีกว่า
โอ้โหขิงใส่คนอื่นด้วยนะ
บอกโชคโชนมากอ่ะ
ยังกล้าพูดอีกนะ
ยังกล้าพูดนะฮะแกบอกว่าเนี่ยแกขึ้นบ้านไปนะ98 หลังอ่ะ
โอ้โห
อืม
แกเอาหมดอะไม่เลือกไม่ว่าจะเป็นผ้าไหมเครื่องใช้ไฟฟ้าเงินสดโทรศัพท์มือถือน้ำอัดลมพระเครื่องต่างๆ พยายามสืบหาตัวมาเป็นปีนี่
อืม
ได้หลักฐานมาก็ล่าสุดไปจับได้เนี่ยแหละครับคือหลักฐานล่าสุดมีร้านขายของชำเขาติดตั้งกล้องวงจรปิดแล้วก็จับภาพได้ว่าเขาบุกไปขโมยทั้งเหล้าทั้งบุหรี่ไปลักโทรศัพท์ของบ้านอีกหลังหนึ่งกล้องวงจรปิดก็จับภาพใบหน้าได้อย่างชัดเจนก็เลยแจ้งตำรวจประสานตำรวจตามไปตามไปแกะรอยไปแกะรอยไปเนี่ยสุดท้าย เนี่ยก็จับตัวได้ครับ
อืม
ทีนี้ก็จับตัวได้ค้นตัวปุ๊บเจอยาบ้าในกระเป๋ากางเกง3 เม็ด
เอาละ
บอกว่าได้นำทรัพย์สินไปขายแล้วเอาเงินมาใช้และซื้อยาบ้าเสพเช็คประวัติไป นะฮะเคยติดคุกในคดีลักทรัพย์ยามวิกาลมาแล้วไม่เข็ดไม่หลาบออกมาจากคุกก็มาเป็นขโมยอีกออกมาจากคุกก็มาเป็นขโมยอีกตะเวนก่อเหตุไป98 หลังโอ้โดนไปอีกเดี๋ยวก็ออกมาเชื่อดิ
นั่นน่ะสิ
แล้วก็กลับไปวนลูปเหมือนเดิม
เออ
98 ครั้ง
98 หลังคาเรือน
อืม
ปีหนึ่งนะ ขาดไป2 หลังเขาบอกหมู่บ้านละแวกเนี้ยเว้นไป2 หลังน่าจะติดตั้งไอ้ระบบนิรภัยดีก็เข้าไม่ได้
ถ้าออกมานี่จะมี99อีกไหมเนี่ย
แล้วนั่นน่ะสิ
เอ้าว่ากันไปครับ